อาริกาโต
เสื้อผ้าอ๋อ ลองพูดกันดิ
ว่าไงจ๊ะ
อ่ะ อ๋อโอเค
Match found.
โหอุตส่าห์จะ move on จากสีดำกูหนีไม่พ้นดำขาวจริงๆนะไอ้เหี้ยมันไม่มีหูฟังสีม่วงบ้างเหรอ
หูฟังสีม่วงบ้าบอมันก็มีนะแต่ว่าเป็นยี่ห้อคงจะเป็นยี่ห้อนอกอะยี่ห้ออื่นอะ
เพราะพี่ไม่ได้อยากได้ตรงเขาเรียกว่านะตรงที่อยู่บนหัวที่คาดอะ ที่คาดหัวอะแบบบางๆไม่ใหญ่
เป็นไงบ้างทุกคนเล่าประสบการณ์เอ้ย <laughs> เล่าเหตุการณ์ในชีวิตให้ฟังหน่อย
ก็ เป็นอันว่า ซิ่งนะครับทุกคน
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด
โคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอ๊ก
ส่วนพี่มุกก็นอน
หลับนอนหลับนอน
หลับนอนหลับนอนไปเลย
โอ้
ทำไมมาช้าจัง
อะไร
ผมยังไม่มาเลย
ไม่มาเหมือนกัน
มาละ
ผมมาละ
มาแล้ว
ท้อแท้ เศร้าหมองเสียใจ ฮ่า ฮ่า